โอเคครับทุกคน สวัสดีครับผม เย้ ครับผม วันนี้ผมก็จะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่า โปรเจกต์ Open Source อ่ะ มันหาตังค์ได้เหมือนกันนะครับ หาตรงๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องอายใคร โอเคครับ ก็อันนี้นะครับ โปรเจกต์นี้ชื่อ BKK Reward Hunter นะครับ โดยตัวคอนเซ็ปต์แนะนำทีมก่อนครับ อ่ะ ก็จะมีผมนะครับ Data Scientist Python Developer <laughs> ครับผมพูดเล่นครับ พูดเล่น พูดเล่น <laughs> ครับ แต่อันอันนี้ก็เป็นในใน nature ทั่วไปของโปรเจกต์นะครับ บางทีก็อ่าก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับ <laughs> เราก็ทำทุก role โอเคอ่าครับผมเอ่ออันนี้ของจริงแล้วครับ ก็ ทีมนี้นะครับก็มีผมนะครับที่ทำเอ่อเกี่ยวกับพวก coding พวก Data Science แล้วก็มี Leo มาช่วยออกแบบมาช่วย ทำเอ่อดีไซน์กราฟิกอะไรต่างๆ ครับผม โอเคอ่ะ เรามาดู ตัว ต้นทางก่อนนะครับ ก็คือว่าทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ย เปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนสามารถที่จะ report ตัวการกระทำผิดกฎหมาย แล้วเราสามารถได้ส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากการกระทำนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า สุดท้ายการทำคดีอะไรมันเรียบร้อยแล้ว อ่ะซึ่ง พอผมไปศึกษาพอดูแบบนี้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันมันคลิกเลยอ่ะคือจริงๆผมอ่ะรู้เรื่องนี้ตั้งแต่สมัยผมเรียนที่มหาลัยละ ช่วงนั้นผมก็สนใจ เอ ไอ Machine Learning อยู่แล้ว แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าโอกาสดีเลย อีเวนต์เนี้ย Bangkok Open Source นะครับ ก็เลย จัดเลยครับผม อ่ะ ก็มีการศึกษา background เบื้องต้นเล็กน้อยนะครับ ว่าแบบเออ มันมียุมันมีแบบคนที่ทำเงินได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ครับใช่ แต่ว่า หลังจากผมศึกษาละเอียดละเอียดไป แล้วก็เวลาใครมาถามเนี่ย ผมก็พูดความจริงไปครับว่าเออ โปรเจกต์เนี้ย คุณแจ้งปุ๊บ รอสองเดือน รอเดือนหนึ่งกว่าเงินมันจะเข้ากว่าเขาจะทำเรื่องเสร็จ ทุกคนก็แบบหายจากโปรเจกต์ไปเลยครับ <laughs> ใช่ ก็เลยเนี่ยครับ ผมก็เลยมาโซโล่โปรเจกต์นี้ครับอ่ะ แต่ว่า ผมอยากจะบอกว่าช่องทางที่ เขารับแจ้งเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วหลาย ๆ ช่องทางในนี้เราสามารถ automate ได้ ลองยกตัวอย่างครับอีเมลเรา automate ได้ เว็บไซต์เราเขียน เว็บไซต์ automation ได้เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ย ความสามารถของเราในเบื้องต้นที่จะทำการ หาเงิน at scale เนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างมาก ใช่ เราจะแจ้งแบบการกระทำผิดกฎหมาย at scale เนี่ยโอเคเลยนะครับ นั่นนั่นก็เลย นั่น นั่นก็เลยแบบว่า เออ ผมผมก็เลยลองลองทำอะไรสนุกสนุกดูนะครับ ก็ stack เราก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีเอ่อ data source นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นอันนึงที่ผมหัวหมอนะครับ คิดเล่นๆก็คือ เอาสิ่งที่คนแจ้งใน Traffy Fondue อะมาแจ้งต่อที่เว็บนี้ ครับ เพราะว่าเพราะว่าเขาเขาพวกพวกนั้นเขาไม่ได้เงินครับ แต่ผมอะได้เงินครับ ก็ก็ก็ ครับผมใช่อันอันนี้อันอันนี้เป็นช่องโหว่ทางกฎหมายนะครับ เป็นอ่าไม่ไม่ดีครับไม่ดี โอเค อีกอีกอันหนึ่งก็คือน้องภูมิเขาไปแฮ็กเอ่อซีซีไม่ไม่ไม่ใช่ครับโทษโทษโทษเออไม่ไม่มีอะไรครับโทษโทษไม่หลุดหลุดโอเคครับอีกต่อต่อไปก็คือว่าเราสามารถให้ประชาชนคนทั่วไปเนี่ย อาจจะอัปโหลดไฟล์วิดีโออ่านั่งทานข้าวตอนเที่ยง ทิ้งกล้องไว้ถ่ายวิดีโอ แล้วก็อัปโหลดขึ้นระบบเรา ระบบเราก็ใช้ เอ ไอ ดูเฟรมที่มันน่าจะใช่เฟรมที่มอเตอร์ไซค์ใหญ่ชัดไม่เบลอร์ แล้วก็ submit ให้อัตโนมัติครับผม ใช่ส่วน License Plate Recognition ก็มี solution หลายอัน ของไทยก็มีของ Certis ของต่างประเทศก็มีของเอ่อหัวเว่ย Cloud หรืออะไรก็สามารถทำได้หมดเลยครับ automate ทั้ง pipeline ได้เลยครับผม ใช่ อันนี้ผมก็ลองทำ demo ดูนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ในกรุงเทพ แล้วก็อันนี้ผมใช้กล้องแบบกล้องที่ผมใช้ในโปรเจกต์ของผมมันเป็นกล้องที่ดีมากๆ มี proprietary model นะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของ depth เรื่องของความเร็วสามมิติอะไรต่างๆ ออกมาให้เราได้หมดเลยครับผม ใช่ โอเค อ่ะ คราวนี้โปรเจกต์เนี้ยมีปัญหาเดียวที่เราต้อง verify ให้ได้ก่อนว่าเราแจ้งไปแล้ว เราได้ตังค์หรือเปล่า เราได้ตังค์หรือเปล่า คือ stack อาจจะแม่งโคตรโหด แต่แบบสุดท้ายแจ้งแล้วแบบไม่ได้ตังค์จบเลยเสียเวลาครับ ใช่ ฉะนั้นโปรเจกต์นี้ก็คือเราก็แจ้งไปทั้งหมด แปด เรื่องครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอคำตอบกัน แล้วก็อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่clean นะครับ คือแบบว่าเป็นเรื่องที่เราไม่ได้เอามาจาก Traffy ไม่ได้อะไรอะคือเราไปถ่ายเองครับ ครับผม ก็สำหรับโปรเจกต์ผมก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็สามารถแวะเข้าไปเยี่ยมชม GitHub ของเราได้นะครับ แล้วก็เอ่อจริงๆผมผมอยากจะพูดเสริมอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของจุดจบของโปรเจกต์มันจะมีสองเคสนะครับ เคสแรกก็คือยูโทเปีย คือวันหนึ่งผมก็จะไม่สามารถทำเงินจากระบบนี้ได้อีกแล้ว ทุกคนกลัว หมายถึงมอเตอร์ไซค์นะครับ กลัว แล้วก็ ก็น่าเสียดายแต่ว่าผมก็ไม่ได้เงินแล้วก็จบไปนะครับ ใช่ใช่ อันนี้เป็นทางทางเลือกที่หนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งก็คือว่าเราอ่ะจะทำแบบทุนนิยมนะครับ ก็คือเราจะ report แต่เราจะไม่ report ทั้งหมด เราจะ report ให้มันแบบ balance economical value ของคนที่ขับข้างบน คือแบบเขาเขาจะไม่รู้ตัวเลยว่าแบบพอขับมาปุ๊บ แล้วก็ เออทำไมเพื่อนเราไม่โดน report ทำไมเราโดน report คือเขาเขาจะ อันนี้เนี่ย เราก็จะมี perpetual machine ในการ generate money ไปเรื่อยๆครับผม ใช่ครับ ใช่ประมาณนั้นครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นสอง scenario ของโปรเจกต์นี้นะครับ ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
นี่นะครับ passive income อย่างแท้จริงนะครับ คือได้จากรัฐนั่นเอง <laughs> ก็เราก็หาเราก็หาทางกันได้สักทีครับว่าแบบ Bangkok Open Source จะอยู่ต่อไปได้ยังไง ก็พี่เบนครับมา co ได้นะครับ ก็โอเคครับ มีคำถามเหรอครับ โอเค นี่คือเป็น
คือ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการฝ่ากฎจราจรนะครับ
<laughs> ไม่ขนาดนั้น คือคือคือผมสงสัยอย่างนี้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่าเราอะทำเป็นเราทำเป็น web-based application เอาไว้ แล้วเราคือทุกวันนี้เรามีกล้องหน้ารถกันอยู่แล้วเนาะ
ครับผม อ่าครับผม
เราใช้ประโยชน์จากการที่เรามีกล้องหน้ารถอะเราเอาวิดีโออะไฟล์อะเราลากทั้งหมดเว้ยอัปโหลดขึ้นไป แล้วก็เราอะไป
อ่า
run machine learning
ครับผม
เราก็จะ list มาได้เลยว่าเราเจอการทำผิดกฎจราจรราคาได้ราคาเท่าไหร่อืม
ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอนจริง ๆ ผมก็ไปดูในเรื่องของรายละเอียด implementation เรียบร้อยแล้วครับ เราจะใช้เอ่อ schematic segmentation model ของ self driving car
ทีทีนี้ ไฟล์กล้องหน้ารถ
ของ NVIDIA ครับ ใช่
ทีนี้ไฟล์กล้อง
แล้วตัวนี้มัน Edge Optimize เรียบร้อยแล้วด้วยครับผม
เขา
สามารถทำได้ครับ
ที่ เขาดีครับ เพราะว่าไฟล์กล้องหน้ารถทุกคนก็จะไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไปแล้วครับ
อ่า passive income ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าสวัสดิการรัฐนะฮะ
อันนี้อันนี้อยากรู้ครับว่าสมมติว่าถ้าเจ้าของรถเนี่ยทำผิดกฎจราจรเอง <laughs> คือแบบทำไมเราเราสมมติ automate อะไรเงี้ยครับแบบเฮ้ยทำไมมีใบสั่งเขาตัวเองเยอะจังวะแบบนี้ได้ไหมฮะ
เป็นไปได้ครับ ผมว่าเราน่าจะสามารถฟิลเตอร์บางอย่างออกได้ก่อนครับผมใช่เพื่อเพื่อประโยชน์ของผู้แจ้งครับ
บนท้องถนนมันดีขึ้นจริงๆ เราไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่า มอไซค์ตัดหน้ามอไซค์แบบเบียด แค่นั้นว่าคือเพราะฉะนั้นถ้าเอากล้องหน้ารถแล้วเล่นแค่ซีนเนี้ย
ครับผม
เราว่าแค่นี้ก็ก็ก็น่าจะ
ม
ก็น่าจะโอเคแล้วหมายถึงว่าเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วพอมันเป็นกล้องหน้ารถอ่ะมันก็ทำ
ครับ
lane detection ได้มันก็ทำอะไรง่ายๆได้อยู่
อ่า
ครับ
แล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
มันน่าจะง่ายที่จะทำมันน่าจะโอเคไม่ใช่ง่ายหรอกมันน่าจะเป็นไปได้ที่จะทำมอเตอร์ไซค์แบบตัดหน้าเราหรือมอเตอร์ไซค์แบบ
อ่าครับผม
แบบไม่วิ่งในเลนอะไรเงี้ยซึ่งแค่นั้นก็น่า
ครับผม สำคัญที่สุดครับคือว่า
ค่าปรับก็น่าจะอยู่ได้อีกนาน
เราแจ้งขนส่งแล้วเราได้ตังค์ไหม
ใช่
อ่ะ แต่ถ้าเป็นกรุงเทพเราได้ตังค์ชัวร์
อ๋อ
โอ้
อ่า แต่ไอ้นั่นอ่ะแจ้งก็ดี
ย
โอเค
แต่ผมไม่ใช่คนโลกสวยครับขอโทษ
มีข้อเสนอ ผมผมว่าก็จริงๆ เป็นจุดเริ่มต้นได้นะ ต่อจากฟองดูได้นะ เหมือนเป็นโบรกเกอร์ คือฟองดูเนี่ยคนก็แจ้งปัญหาใช่ไหมทีนี้
อ่า อ่าครับผม
คนก็คงไม่อยากจะไปตามเองนะว่าแต่แจ้งแล้วจะได้เงินหรือไม่ แต่ถ้าเราทำ
อ่า
เชื่อมต่อกับฟองดู และ
ครับผม
และใครแจ้งปุ๊บไอ้ถ้าเรา detect ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์เห็น
อ่า
เห็นนู่นนี่นั่นส่งต่อเข้ากทม
ครับผม อ่า
ได้เงินก็หักฟรีไป
ครับผม
อ่าแล้วก็เราก็ตอบกลับไปในฟองดูใช่ไหมว่าเออของคุณ submit ไปแล้วนะ อีก สอง เดือนน่าจะได้เงินตอนนี้ถึง step ไหนแล้ว
ครับผม ครับจริงๆเราเรามองไกลกว่านั้นอีกครับพอดีได้ไอเดียจาก
โอ้ย
ใช่ครับได้ไอเดียจากคุณเอ่อครับผมใช่คุณแดนไทยคือเขาบอกว่าจริงๆอ่ะ เราใช้คณิตศาสตร์ประกันภัย สามารถให้เงินได้ทันทีเลยแจ้งปุ๊บให้เงินเลย เราดูหลักอ่าสมมติว่าเราทำเรามีเงินสักก้อนหนึ่งละอ่ะเราแจ้งปุ๊บเราส่งเงินให้ได้เลยเรารู้ success rate ของแต่ละเขตแต่ละอะไรว่าแบบอ่า return rate เท่าไหร่คือเราจ่ายเงินได้ทันทีเลยครับคุณ ช่วยระบบเราแล้วจ่ายเงินได้ทันทีเลยครับใช่แต่อันนี้มันเป็น phase two ผมไม่อยากพูดถึงอนาคตเยอะครับผม ใช่ประมาณนั้นครับผม
มีคำถามครับ
ครับผม
โปรเจกต์นี้ Open Source ไหมครับ ถ้าถ้าตอบว่าไม่ก็คือแบบเดี๋ยวเราส่งบิลค่าอาหารค่า <laughs> สถานที่ไปนะ
Open Source ครับผมโปรเจกต์นี้ Open Source แล้วผมคิดว่า จริงๆผมมองเทียบกับตัวเอ่อ China Credit System อะครับ
โอ้โห
ใช่คือ ฝั่งนั้นอ่ะมันเป็น closed source ที่เขาพยายามที่จะ
อืม
เอ่อปกครองเรา แต่อันนี้คือฝั่ง Civil Tech ทำเอง Open Source ช่วยกันโดยประชาชน by ประชาชนเพื่อประชาชน
นี่
ครับผม ใช่ครับ
พี่พี่สามีคอมเมนต์
ไม่เดี๋ยว แค่เพิ่มเติมเดี๋ยวผมไปดูเรื่องระบบจ่ายตังค์ให้
โอ้ย
มัน มันจะได้ครบลูป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ พี่เบนต้องย้ายบ้านมากรุงเทพแล้วครับ
ครับผม
โอเคครับก็ขอบคุณพี่เบนมากครับ
ครับขอบคุณครับ
สนุกมาก เย
ครับผม
้
ยินดีครับ ยินดีครับ
สำหรับทีมต่อไปก็คือ เปิดโพยแป๊บนึงนะฮะ